สวัสดีครับผมยินดีเข้าสู่สร้อยโกเมนจันทบุรีนะครับโรงงานผลิตจิวเวลรี่ครบวงจรนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็นตลับสมเด็จนะครับอันนี้ลูกค้าไม่ส่งพระมานะครับวิธีการนะครับ หาไม้บรรทัดมานะครับแล้วก็วางข้างๆแบบนี้นะครับ แล้วเวลาถ่ายนี่ครับมุมตั้งครับเก้าสิบองศาแบบนี้หนึ่งภาพ แล้วก็ด้านข้างอีกหนึ่งภาพนะครับ ทั้งหมดสองภาพก็เป็นอันสั่งทำได้นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูตลับกัน ลูกค้าสั่งก็คือมีเลเซอร์นะครับด้านข้าง เลเซอร์ลายหนุมานนะครับด้านหลังนะครับข้างล่าง ข้างบนนะครับ แล้วก็ ข้างหน้าเป็นซุ้มโค้งนะครับอันนี้เป็นลิ่ม ลิ่มถอดง่ายนะครับไม่ยากไม่ยากนี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาส่งให้ลูกค้าจะลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับโล่งๆแล้วก็จะมียางแดงลูกค้าไปตัดประกอบเองได้เลยถ้าลูกค้าถ่ายพระมาตรงเก้าสิบองศานะครับเวลาวางจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ะเห็นไหมครับมันจะมีช่องว่าง นี่ที่เราจะใส่ยางแดงได้พอดีนะครับผมตัวทองครับใบนี้ได้ที่ เก้าสิบจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับก็ตรงตามสั่งครับสั่งเก้าสิบก็ได้เก้าสิบนะครับผมนี่ครับอันนี้เป็นด้านหลังตรงนี้ครับตรงหัวนี่เลย คราวนี้สำหรับคนที่มีตลับอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าลูกค้าใส่ไปเนี่ยแล้วลิ่มมันเกิดไม่มีความแน่นหลวมนะครับวิธีการแก้ไขง่ายนิดเดียวนะครับดึงลิ่มออกมานะครับงอได้เลยนะครับงอกดลงไปครับงอนิดหน่อยแล้วพอเรายัดเข้าไปมันจะขัดกันพอดีครับจะทำให้ตลับแน่นขึ้น นะครับนี่ บนหัวนี่เป็นหัวจั่วสามเหลี่ยมนะครับอ่ะส่วนลายข้างหลังใครไม่อยากได้หนุมานลายอื่นก็มีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลายที่ทางร้านไม่มีลูกค้าเสียค่าดาบเองนะครับนี่อันนี้เป็นเดิน ลายกระหนกนะครับแล้วก็เดินด้วยไข่ปลาอ่ะนี่ครับงานเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ลูกค้า request มาอยากเลเซอร์แค่ข้างกับหลังนะหน้าไม่เล จริงๆจะเลหน้าด้วยก็ได้นะครับได้ทั้งใบเลย ใบนี้น้ำหนักที่สามสิบแปดกรัมนะครับสามสิบแปดกรัม อ่านี่ครับผมงานสวยกริบ ลูกค้าท่านใดอยากได้แบบนี้ก็สามารถติดต่อทางช่องทางใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ